แต่ฉันก็ยังชอบมองท้องฟ้าอยู่ดี และฉันตั้งใจจะมองต่อไปอย่างนี้ กี่ฤดูกาลกี่วันผ่านผ่านจะสวยงามเสมอไป
ผมอยากให้คุณมาจีบลูกสาวผม ฮะ ลูกสาวผมมีคนเดียว แต่เธอมีห้าบุคลิก และคุณต้องทำให้ทั้งห้าบุคลิก รักคุณให้ได้
ครับก็เรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อซันนะครับที่ทำอาชีพเอ่อรับ หักอกคนนะครับผมแล้วคราวนี้ก็เหมือนว่ามี skill จีบเป็นพื้นฐานนะครับดังนั้นก็เลยถูกจ้างวานนะครับจากเทพชัยนะครับซึ่งเป็นพ่อของสายรุ้งนะครับให้ไปช่วยจีบสายรุ้งเพื่อ รักษาอาการ หลายบุคลิก
ซึ่งสายรุ้งอะค่ะจะมี ห้า บุคลิกด้วยกันก็คือสายรุ้งม่านหมอกสตอมฟ้าใสแล้วก็ปลายฝนค่ะ ซึ่งซันอะก็จะมาเจอกับผู้หญิงทั้ง ห้าลุคห้าแบบเขาจีบยังไง
ก็ต้องไปติดตามในซีรีส์ครับ
ผมชื่อซันนะครับ
คุณไม่ต้องพยายามรู้จักฉันหรอก
ฟ้าใสชอบอยู่กับผู้ชายแบบไหนครับ
หวังอะไรปะเนี่ย
ก็แค่อยากสนิทอะ ผมจะพาไปอ่านหนังสือนอกห้องเรียน
ทำไมวุ่นวายอะ
เป็นห่วง
คนที่ทำให้เราหายจากความหลายบุคลิกนี้ได้อะ อาจจะเป็นซันก็ได้นะ
แล้วผมเป็นซันครับ เป็น คน ที่ทำอาชีพ รับจ้างหักอกคนครับ ก็จะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับว่ามีมีคนมาจ้างว่าเออฝากแบบไปหักอกคนนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยแต่แต่เหมือนแบบว่าเราก็จะมีจรรยาบรรณของเราว่า ว่าคนนี้สมควรถูกเอาคืนไหมอาจจะเป็นแบบว่าสมมุติว่าอาจจะมีคนโดนหลอกมารู้สึกว่าเอ้ย คนนี้แบบสมควรในการที่จะโดนหักอกคืนอะไรเงี้ยเราก็จะรับทำเคสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นคนเฉลียวครับเป็นคนเฉลียวเป็นคนอัธยาศัยดีมีคารมอะไรเงี้ยมีวาทศิลป์ในการพูดแล้วก็เจ้าชู้นิดๆอะไรอย่างเงี้ย งั้นแสดงว่าไม่โกรธเรื่องวันนั้นแล้ว
วันนั้น
พี่ซันเป็นตัวละครที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ความจริงไม่ได้ผ่านโลกมาเยอะ แต่ประสบการณ์เยอะ ในการที่พบเจอผู้คนในการทำงานอะไรต่างๆ รู้สึกว่าทำให้เขาอะมีประสบการณ์ในการเข้าหาคนเก่งมากๆ
ซันเป็นผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตของสายรุ้งค่ะ ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บอะเขาไม่ได้มาเจอแค่บุคลิกเดียว เขามาเจอทั้งห้าบุคลิก ซึ่งซันอะเป็นผู้ชายแปลกๆตอนแรก <laughs> เป็นผู้ชายที่แบบ ยังไงอะคือมีลับลมคมในเหมือนกันนะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็เป็นผู้ชายที่น่าสนใจนะ สำหรับสำหรับตัวสายรุ้งอะค่ะ
ถ้าผมต่อยโดนคุณคุณต้องตอบคำถามผมใช่ปะ
ต่อย
แล้วพอเขามาเจอทั้ง ห้า บุคลิก เขาดันทำความเข้าใจกับแต่ละบุคลิกได้เป็นอย่างดีอ่ะ เออผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ทำให้เรื่องราวอ่ะเกิดขึ้นในเรื่องนี้ มันไม่ได้หมายความว่าซันแบบเข้าหาแค่คนนี้ เข้าหาแค่คนนี้อะไรเงี้ย แต่วิธีการที่เขาใช้อ่ะมันแบบมันเม็ดอ่ะ <laughs> ไงดีอ่ะเออ
เขาเป็นคาสโนว่าตัวพ่อที่สามารถเหมือนมองตาสาวๆก็จะรู้แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรจากฉัน ต้องทำยังไงให้เขาประทับใจ
ซันเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ค่ะ และเขาสามารถเลือกปฏิบัติได้เหมาะสมกับแต่ละบุคลิกอะอืมมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวในเรื่อง I Love A Lot of You ขึ้นค่ะ
นี่โมโหเพราะว่าพุทธมันหายหรือว่าแพ้แหล่งข่าววันนี้กันแน่ พูดออกมา
ช่วงที่เราทำเวิร์กช็อปกันหรือว่าทำการบ้านกันหนักๆอะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการหาเคมีในแต่ละตัวว่าแบบว่าเอ้ย มันมันจะเป็นเคมีประมาณไหน เคมีนี้เราอาจจะต้อง soft ลงมาหน่อย เราอาจจะต้องแบบว่า gentle ขึ้น
แต่ตอนนั้นที่เราเจอมันตอนกลางวันนะ แล้วของที่คุณซื้อมันยังอยู่ครบเลย
ใช่ มันก็เลยเป็นความยากตรงนั้นแหละว่าที่เราจะต้องแบบว่าเหมือนกับการเข้าคู่ในแต่ละคนให้มันดู smooth ที่สุดและมีเคมี เคมีตามที่ผู้กำกับต้องการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพิ่งรู้ว่ามี ห้า บุคลิก ซึ่ง ห้า บุคลิกมีลักษณะที่แตกต่างกันมาก และทุกคนไม่ได้ชอบผู้ชายแบบเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งณนนท์อ่ะเล่นเรื่องนี้ออกมาได้แพรวๆมาก คือตัวจริงณนนท์ไม่ได้เป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นเด็กแบบใสๆซื่อๆ แบบออกติดแบบเบียวๆพระเอกโชเนนนิดนึง แต่ในเรื่องนี้เขาต้องมีความเจ้าเล่ห์เขาต้องมีความนิ่งขึ้น ต้องมีความสุขุม ต้องมีความแบบว่าแบบแผน เรารู้สึกว่าเออนนนท์ฝีมือการแสดงของนนนท์นี่ถือว่าดีอย่างที่ทุกคนพูดกันจริง ๆ
นี่บ้านเธอจริงๆด้วยอะ
คือไม่รู้กฎหมายใหม่ พี ดี พี เอ ไม่ได้ เราไปสนิทกันตั้งแต่ตอนไหน
อืมทั้ง ห้า character อะค่ะ เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่สูงมากเหมือนกันทั้ง ห้า ตัวเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้อง work กับมันเยอะพอสมควร อย่างคนแรกสายรุ้งเขาจะเป็นแบบสาวสวยสาวแซ่บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นผู้หญิงแบบแพรวๆ เป็น character แบบ sexy cutie นิดนึงสายรุ้งเขาจะอยู่กับสีแดงเยอะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ มีเสน่ห์อ่ะ คือเขาจะแต่งตัวแบบติดเซ็กซี่นิดๆ แต่ว่าก็ไม่ได้มากเกินไป แล้วก็มีความแบบว่าเก๋โดยการแบบใส่ blazer หรือว่าแบบใส่อ c เซสซอรี่เข้าไปเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะใส่รองเท้าแบบ Mary Jane อะซึ่งสิ่งนั้นนะเป็นเป็นอะไรที่ตัวเราเองแบบมายอะค่ะ ชอบในความเป็นสายรุ้งมากๆ เพราะมันแบบมันน่ารักอะ <laughs> เขาใส่แบบ Mary Jane แต่ว่าเขาแต่งตัวเซ็กซี่นะเออมันเก๋อะไรเงี้ยสายรุ้งชอบเจอคนค่ะ อืมเขาชอบแบบคุยกับคนชอบพบปะคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะก็จะเจอตามงานแบบ meeting สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอเขา
สายรุ้งเป็นคนที่ ใช้ชีวิตสนุกอะหมายถึงว่าอยากทำอะไรก็ทำอยากทำแบบไหนก็ทำอยากรักใครก็รักอยากชอบใครก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบเปิดใจคุยกับใครก็ ค่อนข้าง open อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ถ้าเป็นม่านหมอกอ่ะเขาจะเป็นผู้หญิงที่เป็นสไตล์แบบว่า working woman หน่อย แล้วก็จะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนซีเรียส เป็นคนแบบเนียบนิดนึง ผู้หญิงแบบสาว earth tone นิดนึง สิ่งที่เขาชอบทำก็คือการทำงานเนี่ยแหละค่ะ
ม่านหมอกจะเป็นคนที่มีกำแพงสูงครับเป็นคนที่ที่ค่อนข้างปิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าไม่ค่อยไว้ใจใครไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อใจใครเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงยากที่สุดในทั้งห้าบุคลิกครับ
นายจะบ้าเหรอแต่ว่าพวกที่สัมภาษณ์มันหายไปเนี่ยนะ
ก็มันฮีจนดับไปไฟช่วงท้ายก็เลยหาย ผมขอโทษ
คุณมีหน้าที่แค่กด record เองนะ แค่นี้ยังรับผิดชอบไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าเป็นปลายฝนเขาจะเป็นเนิร์ดที่แบบว่าชอบข้อมูลชอบ Data มาก แล้วก็สามารถอธิบายทุกอย่างให้แบบ โดยละเอียดได้อะจากคลังความรู้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลายฝนเป็นเออหนอนหนังสือครับเป็นเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยทางทางแง่ทางทฤษฎีแล้วก็เออเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากๆเป็นคนชอบเป็นคนสนใจประเด็น หลายๆอย่างทั้งประเด็นการเมืองประเด็นการขับเคลื่อนสังคมพยายามหาความรู้ใหม่ๆตลอดเวลา
ถ้าเป็น Storm ก็จะเป็นสายกีฬา เขาก็จะแบบลุยๆหน่อยห้าวๆหน่อยรู้สึกว่า พูดอะไรแบบด้วย feeling ด้วยความรู้สึกซะเยอะ
ดังปุ๊บเลย
คือเมื่อกี้หน้าเหวอเลยอะในกล้องเห็นปะ
สตอมเป็นคน มุทะลุครับเป็นคนที่แบบสามารถปกป้องทั้งห้าคนได้เป็นคนที่รู้สึกว่าน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในทั้งห้าคน Activity เยอะเป็นคนที่มี energy เยอะในการทำ activity activity ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอ่อ activity ที่สตอมชอบก็จะเป็นต่อยมวย
โชคดีมากที่ก่อนจะเปิดกล้องค่ะ เราแบบได้ไปลองต่อยมวยมาด้วยนิดนึง แล้วพอได้มาถ่ายซีรีส์ก็เลยเฮ้ยสิ่งที่เราเพิ่งไปพบปะมามันได้ใช้นะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอถ่ายจริงมันก็มีการการซ้อมเพิ่มการเรียนเพิ่มแหละค่ะ ส่วนฟ้าใส จะมีความเด็กที่สุดแล้วในทั้งห้าคนแล้วก็สดใสที่สุดค่ะ
เออระวังชนระวังชน
ไม่ชนหรอกผมขับช้านางอะขับเร็ว
เออ
นางอะขับเร็วขับเร็วมากฟ้าใสเป็นความสดใสสมชื่อครับก็จะเป็นคนที่ alert energy เยอะแล้วก็มีพลังบวกในตัวเองเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะสนใจอะไรที่แบบว่าเป็นพวกการ์ตูนหนังสือการ์ตูนเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟ้าใสเป็นแบบนี้นะม่านหมอก อาการแบบนี้มันคืออาการทรมา เลิกอยู่แต่กับหนังสือสักทีเถอะ อยู่กับความจริงบ้าง เธอคิดมากไปไหมฮะม่าน ฟ้าใสจะแข็งแกร่งขึ้นถ้าได้ต่อสู้บ้าง เราขอบใจที่ม่านหมอกช่วยเรานะ เราเชื่อว่าม่านหมอกหวังดี
จริงๆทั้งห้าตัวค่ะ เขาจะมี system ของมันอยู่ ก็คือทั้งห้าคนอะเรามีเจ็ดวันใช่ไหมคะ ทั้งห้าคนจะได้ออกมาแบบเรียงกันตามจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ซึ่งก็เรียงกันไปตามนั้น แต่ว่าเสาร์อาทิตย์จะพิเศษหน่อย ก็คือจะเวียนกันมา ถ้าสมมติแบบ week นี้สายรุ้งมาแล้ว week ต่อไปก็ต้องเป็นม่านหมอก week ต่อไปก็ต้องเป็นปลายฝน ก็จะสลับกันไป เขาจะแบบเป็นตารางเวลา แล้วก็ทุกคนจะมีเวลาที่ออกมาใช้แสง ก็คือต่อคนก็คือหนึ่งวัน เที่ยงคืนก็คือหมดเวลาของเขาอะไรเงี้ย ทั้งห้าคนนะคะเขาก็คือคนคนเดียวกัน ซึ่งมันเกิดปมบางอย่างในอดีตที่ทำให้ทำให้เขามี character ที่แตกออกมาเป็นห้า character อย่างทุกวันนี้ สิ่งที่ทั้งห้าตัวต้องการคืออยากจะหายแหละ อยากจะหายจากสิ่งนี้
มาจริงๆใช่ป่ะฟ้าใส
เดินคลีคลอบนพื้น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้า เท้า
คือคือมันจะมีความฟ้าใสกับสายรุ้งผสมผสมกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามาจะมีความเนิร์ดอะมาจะมีความเนิร์ดจะมีความแบบว่าชอบชอบอ่านการ์ตูนชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องอนิเมะหรือพูดเรื่องการ์ตูนแววตาจะเป็นประกายมากแล้วก็ แล้วก็จะมีความแบบสวยในแบบสายรุ้งเรียกว่ารู้ว่าเสน่ห์ตัวเองอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสปอตไลท์ส่องมาต้องทำไง
เพราะบอกว่า เออเนี่ยมีซีรีส์ให้ไป cast นะ โปรเจกต์นี้นี่นี่นี้ก็เลยถามว่าไปเล่นไปเล่นเป็นใครคะ ไปเล่นเป็นห้าบุคลิก <laughs> แล้วก็อ้าวห้าบุคลิกนี่คือคือเป็นเป็นแฝดหรือเป็นอะไรคะ คืออ๋อเป็นคนเดียวที่เป็นห้าบุคลิก ก็ช็อกตอนแรก แต่ว่าในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ challenge มากเหมือนกัน อยากลองดู อยากรู้ว่ามันจะแบบเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกดี
พี่มายอ่ะคือเก่งมากๆ เพราะว่าเขาต้องรับบททั้งห้าบุคลิก แล้วตัวหนูเองก็รู้สึกว่าท้าทายเหมือนกันในการที่ทุกครั้งที่เข้าซีนกับเขาก็จะต้องมีความแบบว่าปรับตัวไปตาม character ของเขาทุกครั้งที่แบบว่า character นั้นมันแบบมาแล้วแต่บุคลิกที่ต้องเจอ
มายเราก็เห็นมายในบทบาทของ Girl Group อย่าง โฟร์ อีฟ อะไรเงี้ยครับเซอร์ไพรส์มากเพราะมายเป็นคนเล่นดีมากแล้วก็เป็นคนคนเล่นขาดเล่นละเอียดเล่นคมคือความยากของตัวละครมายคือมายต้องมีห้า character แล้วห้า character เนี่ยมันต้องไม่ซ้ำกันเลยแต่ว่าความสามารถของมายเนี่ยมันคือสามารถทำให้ห้าตัวเนี้ยมันขาดออกจากกัน แล้วรู้สึกเลยว่าเป็นคนละคนจริงๆ ซึ่งมันค่อนข้างท้าทายมากแต่มายสามารถทำได้ก็ถือว่ามายเนี่ย ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการแสดงถือว่าโหดมาก
เราไปสนิทกันตอนไหนจะบ้าปะ ฉันก็ไม่เข้าใจมิจฉาชีพสมัยนี้เหมือนกัน แผนชักจะเยอะเกิน
เขาจะคิดว่าคุณบอกรัก
บอกรักเลยเหรอ ยิ่งใหญ่ไปเปล่า แต่อาจจะทำวันนี้ก็ได้
เล่มนี้สนุกไหมครับ ผมว่าผมจะซื้ออ่านทันทีเลย
สนุกดีค่ะ เขาวิเคราะห์แนวคิดของโคลัมบัสก่อนเริ่มเดินเรือ
จะไหวไหมอะ ถ้าจะขอให้เรารวมกันสักตั้ง มาเป็นคู่สอบกัน
ชอบวงมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ เธอก็ชอบเหมือนกันเหรอ
ความท้าทายในการแบบสวิตช์ตัวละครนะคะของเรื่องเนี้ยค่อนข้างจะ hardcore มากเหมือนกัน เพราะว่ามันมัน ซีนต่อซีนเลยอะคืออย่างวันหนึ่งใช่ไหมคะเราถ่ายมันต้อง มันต้องถ่ายหลายตัวเนาะระหว่างทางเราต้องพยายามเคลียร์สมองตัวเองให้ได้แล้วก็แล้วก็จับจุด ที่เราต้องเอาไปใช้ใน character ต่อไปในซีนต่อไปอะค่ะซึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะมันก็จะเกิดระหว่างแบบเปลี่ยนลุคแต่งหน้าเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาหลุยหลุยรอเข้าซีนใช่ไหมคะแล้วน้องจะชอบลืมตาขึ้นมาแบบเวลาบางทีเวลาน้องพักน้องพักสายตาลืมตาขึ้นมาอ้าวพี่เป็นใครเนี่ยสักพักเราเปลี่ยนชุดกลับมาพี่เป็นใครอีกแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยเออหลุยมันน่ารักก็เลยแบบได้คุยกันเยอะค่ะในกอง
ทุกครั้งที่ผมเล่นกับพี่มายก็คือเหมือนไปเห็นเป็นคนละคนเลยจริงๆ ใน character ที่เปลี่ยนไปรู้สึกสัมผัสได้เลยว่า นี่ไม่ใช่คนเดิม นี่คือปลายฝน นี่คือสายรุ้ง นี่คือม่านหมอก รู้สึกว่าพี่มายเล่นได้ชัดมากๆ ในการ twist character ทั้ง ห้า character
ตอนทำ pre-pro อะค่ะทำแบบโฟกัสเยอะมาก เพราะว่าพยายามแบบอ่านบทแล้วก็ทำความเข้าใจกับทั้ง ห้า character อยู่พักหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงมีเวิร์กช็อปด้วยเนาะกับแบบกับทางทีมอะไรเงี้ย ซึ่งความเข้าใจเลยค่ะที่เป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่าพอเขามี ห้า ตัวปุ๊บอะเราต้องทำให้ทั้ง ห้า ตัวขาดออกจากกันให้ได้มากที่สุด แล้วก็ ในขณะเดียวกันมันต้องเป็นการขาดที่ทุกคนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองอะเพราะ by the way เขาเป็นนางเอก เพราะฉะนั้นเราต้องหาสิ่งที่ทำให้ทั้ง ห้า ตัวโดดเด่นในแบบของตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องคิดทั้งหมดเลยทั้งแบบวิธีการคิดเอยหรือว่าบุคลิกน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งแรกก่อนจะเข้าซีนในแต่ละตัวคือคือโทนเสียงค่ะ อืม
ซันกำลังเข้ามาในชีวิตพวกเรา และทำให้ทุกอย่างวุ่นวาย ม่านหมอก นี่เธอแอบตามพวกเราในวันที่เราใช้แสง การมีชีวิตอยู่ในร่างที่ต้องเอาชีวิตรอด ไม่มีทางเลยที่เราจะหนีการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดได้
ผมก็ต้องสร้าง ห้า บุคลิกเพื่อมาเข้ากับเขาให้ได้เหมือนกัน แต่ ทางเนี้ยมัน ห้า บุคลิกแบบ ห้า บุคลิกฉีก แต่ผมมันต้อง ห้า บุคลิกแบบยังเป็นคนเดิมอยู่ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอาการแบบหลายบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคเราก็ต้อง เหมือนเราก็ต้องพยายามเรียนรู้เขาทั้ง ห้า คน แล้วก็ต้องพยายามเป็นผู้ชายในแบบที่เขา
เขาชอบ
ที่ในแต่ละ character ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนก็จะชอบผู้ชายไม่เหมือนกัน
ถูก ซึ่งถ้า skill ไม่ถึงอะทำไม่ได้นะคะ แต่ว่านี่คือบักซันยังไงล่ะ
แย่มาก
แต่ฉันก็ยังชอบมองท้องฟ้าอยู่ดีและฉันตั้งใจจะมองต่อไป อย่างนี้